กลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์เอาละเราดูพฤติกรรมชัดแล้วแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจากจากการที่ไทยกับจีนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนี่ย
ครับ
เสด็จ เพื่อเจริญสัมพันธไมตรี
ครับ
กับจีน
ครับ
เอาเอาในในมุมของความปลื้มปิติเราเราเราเรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
แต่ในมุมของความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นแบบนี้
ครับ
ฮุนเซนเองก็หนาวไหมท่าน
ก็คือแบบนี้ฮะการเสด็จพระราชดำเนินนะเยือนประเทศจีนเป็นทางการเนี่ยของพระพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยผมถือว่าเป็นความ ก้าวหน้าของความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน เพราะว่าถือว่าท่านเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรก
ฮะ
นะครับ ที่ได้เยือนประเทศจีนเป็นทางการแล้วทางจีนก็ต้อนรับแบบสมพระเกียรติ
อืม อืม
อันนี้ผมผมมองว่าทำให้สัมพันธภาพไทยจีนเนี่ยแน่นแฟ้นขึ้นเยอะมาก
ฮะ
นะครับแล้วจริงๆแล้วจีนกับเราเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเท่าที่ผมเคยศึกษาเนี่ย ไทยเนี่ยค้าขายกับประเทศจีนเนี่ยตั้งแต่ราชวงศ์หมิง เพราะจีนเนี่ยเขาไล่คือราชวงศ์หมิงแล้วมาราชวงศ์ชิง แล้วก็กลับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสหรัฐประชาชนจีน
อืม
เราเนี่ยมี ความ ค้าขายกันนะเดินทางติดต่อกันตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงเลย
ฮะ
ครับ
จากภาพที่ออกมาชัดเจนมากว่าจีนเนี่ย ยก หมายเรียกว่าจัดเราเนี่ยในระดับมิตรประเทศที่ใกล้ชิดมากๆถูกไหม
ครับถูกฮะ
กับเขมรนี่คนละเรื่องเลยเขมรนี่ไม่ใช่เป็นมิตรประเทศของจีนเลยนะ
เอาวันนี้ คุณต้นจำตอนที่กษัตริย์ศรีหมุนีเดินทางไป เยือนจีนได้ไหมที่ออกข่าวตอน เห็นไหมฮะว่า
โอ้ยคนละเรื่อง
นู่นไงก็ผมนึกบอกว่าผมเนี่ยนะคนไทยนะ ผมมีความภาคภูมิใจมากนะเพราะว่าที่การที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวท่าน เสด็จเยือนประเทศจีนเป็นทางการแล้วทางจีนเนี่ยต้อนรับแบบยิ่งใหญ่มาก คือเอาว่าระดับเดียวที่ถ้าผมดูนะ พิธีการเนี่ย เท่ากับปูตินเลย
อืมเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะกลับมาที่สถานการณ์บ้านเมืองว่า
ครับ
โดยสถานะของไทยอย่างเงี้ย
ครับ
รับรองทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาที่เรากำลังรู้ว่าเขาทำสงครามกันเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายเขาต้องเลือกเราก่อนเลือกเขมรแน่นอน
ก็คือวันนี้เนี่ยมหาอำนาจสองขั้วเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าสงครามอาวุธนะตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วในยุโรปเกิดขึ้นแล้วในตะวันออกกลางแล้วก็สงครามการค้าเนี่ยสหรัฐมุ่งมาหาจีนอย่างเดียวซึ่งมีการเจรจาหลายรอบแล้ว
อืม อืม
ล่าสุดก็คือสีจิ้นผิงก็ไปเจรจากับทรัมป์ถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยการที่สหรัฐเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะในเรื่องความขัดแย้งระหว่างเรากับกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติ นะผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยเดินตามสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิก ซึ่งต้องการปิดล้อมจีนเพราะนั้นน่ะวันนี้เนี่ยก็ชิงไหวชิงพริบกันเพราะว่าการที่สหรัฐเนี่ยมาไกลเนี่ยสหรัฐต้องการพันธมิตร
อืม
นะเพราะวันนี้เนี่ย จีนเองเนี่ยก็ไปสร้างท่าเรือเจ้าผิงที่ยะไข่ นะจีนเองก็มาสร้างท่าเรือที่เมืองเหลี่ยมซึ่งทั้งหมดเนี่ยจุดยุทธศาสตร์มันอยู่ที่ช่องแคบมาลากาเพราะว่าช่องแคบมาลากาเนี่ยมันจะเป็นช่องทางที่ ของมาจากทางตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นพลังงานนะครับหรือว่าสินค้าวัตถุดิบเนี่ยที่ต้องมาจากมหาสมุทรอินเดียเนี่ยมันต้องผ่านช่องแคบมาลากา
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์
ฮะ
ถ้าเกิดสหรัฐจะปิดล้อมจีนสหรัฐต้องยึดช่องแคบมาลากา
อืม
การที่จะยึดช่องแคบมาลากาได้ก็ต้องใช้อย่างน้อยสี่ประเทศ
ฮะ
ก็คือ สิงคโปร์
มาเลเซีย
มาเลเซียเขมร
แล้วก็ไทย
แล้วรวมถึงไทยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้เพราะว่าเราต้องยอมรับแบบนี้นะครับสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ย
อืม ฮะ
อาวุธที่จะเป็นจุด ตัดสินการแพ้ชนะหรืออาวุธทางยุทธศาสตร์เนี่ยถ้าเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือรถถัง
อืม
สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยคือเรือบรรทุกเครื่องบินแต่สงครามครั้งที่สามเนี่ยจรวดไฮเปอร์โซนิก
ครับ ลูกยาวอย่างเดียว
ลูกยาวแล้วความเร็วแบบสิบเท่าเสียงยี่สิบเท่าเสียง
อ่า ประเภทปุ๊สิบสิบกว่านาทีถึงเป้าหมายตั้งหลักไม่ทันทั้งนั้นอ่า
ถูก ใช่เพราะนั้นเนี่ยไอ้ประเทศอย่างเราเนี่ยเราจะต้องรู้จักคือสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำอะ
อ่า ครับ
ว่าเราจะเอายังไงเพราะว่าช้างชนช้างอ่ะไอ้กวางน้อยอย่างเราเนี่ยมันต้องหาที่หลบ
อ่า ฮะ
และไอ้ที่หลบของเราเนี่ยมันต้องมีน้ำกับอาหารด้วยเพราะผมเชื่อว่าถ้าสงครามใหญ่รอบนี้เกิดนะสามปีอย่างน้อย
ฮะ สามปี
อะโถช้างชนช้างแบบนี้
แล้วจำเอาไว้เลยนะครับว่าประเทศใหญ่เขาจะไม่ให้ไปรบในพื้นที่ของเขาเด็ดขาด
ถูกครับ
พื้นที่ของพวกเองทั้งนั้นแหละ
ใช่
เออ
จีนเองเขาก็ต้องไม่ยอมแต่ว่าที่ผมบอกอ่ะสหรัฐเองเนี่ยมีแสนยานุภาพนะก็คือเครื่องบินล่องหนแต่จีนเขาก็มี
อืม
จรวดไฮเปอร์โซนิก
อืม
อ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องพิจารณาว่าเราจะหลบทั้งสองอย่างนี้ยังไง
อ่ะเพราะฉะนั้น ยกกลับมาที่คำถามคือ
ครับ
รอบนี้ไทยเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นมากในการวางสถานะชัดเจนขึ้นละเราก็ไม่ได้เข้าข้างใครแต่เราก็จำเป็นที่จะต้องเป็นกวางน้อย
ครับ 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 ครับ
ที่หลบหลบให้ได้
ถูก
ใช่ไหม
ถูกครับ
อย่างนั้นเราจะเห็นเขาเรียกว่าไออาการไฟธาตุแตกไออาการ ทุรนทุรายจากฮุนเซนมากขึ้นเรื่อยๆสิ
คือวันนี้นะผมบอกให้ถ้าผมผมเป็นกัมพูชานะผมแม่งโคตรสวย ที่มีผู้นำแบบนี้
โคตรซวย ซวยธรรมดาไม่ได้
แน่นอน เพราะว่าสิ่งที่ฮุนเซนตอนตอนนี้เนี่ย เรียกทั้ง บี สอง
บี สอง คือสหรัฐอเมริกา
อ่าเรียกทั้งแรปเตอร์ยี่สิบสอง
<laughs> มาจากจีน
เรียกทั้งเรือนิมิต
เออ
เจ เจ อาร์ Ford เรือทุกเครื่องบิน
<laughs> อันนี้อันนี้กองทัพเรือสหรัฐอ่า
อ่า เรียกทั้ง hypersonic ของจีน
<laughs> ทำไมเขาเรียกแขกเก่งมากเลยอ่ะ
ก็นี่ครับก็เป็นเพราะไอ้ความที่มันเป็นผู้นำที่สังกะบวยอ่ะคือมันไม่เคยคิดถึงประชาชนคิดอย่างเดียวว่าจะดำรง การครองอำนาจให้ยาวนานที่สุดเท่าชีวิตมันจะหายใจอยู่
คือเขาคิดถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตระกูลแค่นั้นเองถูกไหม
ถูกต้อง ถูกฮะเพราะการทำของฮุนเซนมันนี้ไม่มีใครไปเสียได้ว่ามันกำลังทำให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นยูเครนแห่ง Southeast Asia
คือ หลายคนบอกว่าพื้นที่ ที่เป็นเขมรทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่กลมๆเนี่ยนะเออ
ครับ ครับ
เหมือนราวกับว่าฮุนเซนคิดว่าเป็นเป็นสวนของตัวเองอยากจะขายให้ใครก็ได้อยากจะเช่าให้ใครก็ได้อยากจะเซ้งให้ใครก็ได้
ถูก ก็มันทำตัวเป็นผู้นำจิตวิญญาณของเขมรเนี่ย
อ่าแล้วเงินก็ใส่กระเป๋าไม่ได้ไปพัฒนาพื้นที่อะไรเลย
ถูก ก็มันมันสร้างประเทศมันสร้างประเทศเขมรเป็นรัฐโจร มันสร้างให้ประเทศเขมรเป็นแหล่งฟอกเงินมันสร้างให้ประเทศเขมรเป็นแหล่งค้ามนุษย์อ่ะ และนี่วันนี้มันก็ดึงทั้งที่ผมบอกอ่ะดึงทั้งจรวดไฮเปอร์โซนิกดึงทั้งแรปเตอร์ยี่สิบสองดึงทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาถูกไหมครับคือมันกำลังจะแปลงประเทศมันเนี่ยให้เป็นสมรภูมิอ่ะ
อืม อ้าวแต่หลายคนชมนะโทษนะนี่นี่นี่หลายคนบอกว่าโอ้โห
อ่า
ฮุนเซนนี่คือ คำชมนะจิ้งจอกเฒ่าเข้าได้ทุกฝ่าย balance อำนาจเอาประโยชน์ใส่เขมรอ้าวหลายคนก็ชมแบบนี้นะ
อ่า อืม อ่า ไม่ก็วันนี้เนี่ย ไอ้มองแรกๆก็อาจจะเป็นจิ้งจอกเฒ่าเป็นอะไรนะนายกที่แบบเขี้ยวลากดินแต่วันนี้ผมบอกให้สภาพคือหมาหัวเน่า
สุดท้ายไม่มีใครเอา
ไม่มีโถ
เพราะเพราะไม่รู้จะคบกับใครยังไงใครจะคบด้วยก็ลำบาก
เอาแบบนี้ เดี๋ยวมันก็วิ่งหาจีนเดี๋ยวมันก็วิ่งหา อเมริกาแล้วคุณคิดว่าผู้นำอย่างสีจิ้นผิงผู้นำอย่างโดนัลด์ทรัมป์อ่ะเขาไม่สังเวชใจกับมันอ่ะ
นี่ถ้าวิ่งไปหาปูตินได้ก็คงจะวิ่งไปหาปูตินเหมือนกันนะ
มันก็คงไปแต่ปูตินคงไม่ให้พบแล้วถูกไหมครับเพราะเขาเห็นพฤติกรรมมันอ่ะโอ้โหแม่งไม่ไหวไว้แบบนี้
เออ เออ ฮะ ฮะ
มันเล่นเปลี่ยนแบบอ่ะเอาง่ายๆเดี๋ยวมันก็ให้ท่าเรือเมืองเรียมจีนเอาบทมันไม่พอใจเอามันบอกเดี๋ยวมันจะให้อเมริกามาใช้แล้วเอาบินไปเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิก
อืม
อวยทำแบบสร้างโปสเตอร์ทำว่าสนับสนุนให้รับ Nobel Prize กลางกรุงพนมเปญเลยอ่ะแล้วยังจะขอ ตั้งชื่อถนนจากพนมเปญไปสีหนุวิลว่า โดนัลด์ทรัมป์
โดน
Street
ถูก
อ้าวแล้วอยู่ดีเอาวันนี้ดีเอามึงกลับมาหาจีนอีกแล้ว
อืม
เอาแล้วคุณคิดว่าอย่างสีจิ้นผิงกับโดนัลด์ทรัมป์เขายังมองไอ้ฮุนเซนว่า อะไรของมึงวะเนี่ย
คือคือคือสุดท้ายเนี่ยมันมันจะหนีไปจากคำว่าเขาไม่มองเขาไม่มองหรอก
ถูกฮะมันก็ไม่มีราคาไงแต่ว่าความซวยมันคือว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสที่ประเทศมันจะเป็นสมรภูมิของชาติมหาอำนาจเนี่ยสูง
อืม แล้วก่อนเข้ารายการคุณผู้ชมขออนุญาตท่านรังสีนิดนึงเราผมผมกับท่านรังสีได้เห็นข่าวว่าเวียดนาม
ครับ
กำลังจะมียุทธศาสตร์ใหม่
ครับ
สร้างถนนเชื่อมเกาะที่จะปิดปิดทางออกจากสีหนุวิวด้วยนะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าถ้าเขาทำได้จริงๆเนี่ยเขมรนี่ลำบากเลยถูกไหมท่าน
ครับ ถูกครับ
เออ
ก็เพราะว่าที่เขาจะทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาไม่ไว้ใจมันไง
ใช่ไหมอ่าถ้าเรามองมองหมากให้ลึกซึ้งนะ
ถูก ครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่าจีนก็กระซิบเวียดนามบอกเฮ้ยถ้าเสียเรียมไปสมมุติถ้าเขมร
ครับ ครับก็สร้างถนนปิดเลย
ปิดเลย
ครับแค่นั้นน่ะ
ทำให้ลำบากขึ้นอีกอ่าใช่ไหม
ถูก ครับ
แต่ถ้าไม่เสีย
ครับ
เวียดนามก็คุมยุทธศาสตร์เข้าออกทางนั้น
ถูก
เพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งทิศเวียดนามนี่นี่นี่ขั้วไหนขั้วจีนขั้วรัสเซีย
ถูกต้อง ครับ รัสเซียรัสเซียครับ
ก็คือไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นศัตรูกับจีน
เวียดนามลาวพม่าเนี่ยขั้วรัสเซีย
อ่าแต่ก็คือเป็นมิตรกับจีน
ถูกก็รัสเซียกับจีนเขาเป็นพันธมิตรกันของมหาอำนาจขั้วหนึ่งอ่ะ
ถูกไหม บริกบริก อ่าใช่ไหมเอ่อเพราะฉะนั้น
อ่า
นับจากวินาทีนี้ไปถ้ารังสีได้พูดมาหลายเดือนแล้วทางเดินของฮุนเซนและเขมรเนี่ย จะตีบตันขึ้นเรื่อยๆ
ก็หนึ่งเศรษฐกิจภายในพัง สอง สายตาคนทั้งโลกเขามองว่ามันเป็นรัฐโจร สามเนี่ยมันไปแย่รังแตนนะไปผิดคำพูดกับจีนเอาผิดคำพูดกับอเมริกา นี่ไง
เมื่อเป็นเช่นนี้คำถามสุดท้ายของผมท่านรังสีท่านท่านรังสีอ่านมานานแล้วล่ะ
ครับ
ฮุนเซนเลือกจะโจมตีไทยครั้งต่อไปเมื่อไหร่
ผมมองแบบนี้ มันจะโจมตีเราครั้งนี้เนี่ยมันกะว่าจะโจมตีเราแล้วก็ จะดึงแล้วเข้าโต๊ะเจรจาเหมือนเดิมฟอร์มเดิมของมันแต่งวดนี้ถ้าเราทันเกมนะ เราจะต้องเอาตาควายคืนเอาหนองจานหนองยาแก้วคืนอันนี้คือ เป็นเขาเรียกว่าค่าจ้างเราที่มึงมาทำกับกูรอบนี้
อ่ะอันนี้คือเราจะตีเลยนะ
ถูก
แต่เขาจะโจมตีเราภายในปีนี้ไหมภายในธันวานี้ไหมหรือหลังธันวา
ผมมองแบบนี้มันมองมันรออยู่ที่จังหวะของมันอันเนี้ยคือเราจากนี้ไปนะเอาง่ายๆเราต้อง alert ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อืมแต่แต่มีข่าวว่าเราก็เติมกำลังเข้าไปเต็มที่แล้วนะ
เอาก็อันนั้นก็ว่ากันไปไงแต่แต่แบบนี้วันนี้เนี่ยเราต้องอยู่ในโหมดของความพร้อมแล้วเราต้องมีแผน
อ่า
ตีโต้ตอบ
อืม
คือมันจะมาเมื่อไหร่เราพร้อมอยู่แล้ว
อืม
แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือที่ผมบอกอ่ะถ้ามันโจมตีเรารอบนี้นะเอาถ้าโจมตีที่หมายทางทหารเราก็จะเอา บ้านหนองจานหนองยาแก้วเราคืน
อืม
เอาปราสาทตาควายเราคืนแต่ถ้ามึงโจมตีที่หมายพลเรือนกูเมื่อไหร่บอลไปเป็ดมึงหายเกลี้ยง
อืม อืม
ไอ้บอลท่าเส้นหายเกลี้ยง
อืม
บอลสายตะกูหายเกลี้ยง
อืมทุบกล่องดวงใจไปเลย
อ้าวก็มันโจมตีหมายพลเรือนก็ต้องเป็นค่าทดแทนของเราอ่ะ
เอาเหมือน เค เค Park ตอนนี้ที่ระเบิดตึกตุ้ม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 เลยอ่าใช่ไหม
ใช่ที่สิบตึกนั่นน่ะ ได้
เออ สุดท้าย
ครับ
ฮุนเซนจะกล้าโจมตีไหม
ผมเชื่อว่ามันกล้า เพราะว่าวันนี้ มันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว
คือยืนอยู่ในจุดที่
และผมเชื่อด้วยว่ามันจะโจมตีเราแล้วมันจะดึงเข้าโต๊ะเจรจาเพื่อ ให้ คนที่เข้าข้างมันเนี่ย ให้ต่อรองให้เราเปิดด่าน
จุดเริ่มจะเป็นที่อีสานเหมือนเดิมหรือจะรอบนี้จะมาพื้นที่ราบ
ผมเชื่อว่าเกิดขึ้นได้ทั้งทัพภาคหนึ่งและทัพภาคสอง
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเราเตรียมพร้อมเนี่ยเราไม่ควรจะต้องตระหนักเพราะว่าอาวุธฮุนเซนนะผมมั่นใจเหลืออีกไม่เยอะ
จริงไหมเขาบอกว่ารอบนี้หลังจากที่เห็นภาพสัปดาห์ที่แล้วแล้ว
ครับ
ทั้งจีนทั้งอเมริกาไม่ส่งอะไรให้ฮุนเซนอีกแล้วจริงไหม
เขาไม่ส่งให้มันหลอกและจริงๆแล้วมันสำคัญตัวผิด ชาติมหาอำนาจเนี่ยเขาต้องการแค่ว่าใช้ประเทศมันเนี่ยเป็นที่ตั้งฐานทัพของเขา
เอาไว้แย่อีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นแหละถูกไหม
ถูกต้องเขาพร้อมที่จะรบกันนะเขาไม่ได้สนใจมันหรอก
ถูก
โธ่คุณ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 ต้องเข้าใจว่าไอ้คนที่มันไม่มีเครดิตขนาดนี้เนี่ย เอาอันนี้ให้คุณต้นไปคุยคุณต้นอยากคุยไหม
อย่าอย่าเทียบผมเลยฮะ
อ้าวก็ไม่ก็ก็คือเราเห็นมันแล้วว่ามันพูดกับเราอย่างหนึ่งแต่มันทำอีกอย่างหนึ่ง
คนปกติไม่อยากจะคุยกับคนที่คุยไม่รู้เรื่องหรอกอืม
ถูกต้อง มันไม่มีประโยชน์ไงคุณเดียวคนแบบนี้เนี่ยเสียอารมณ์
ฮะ เออนะครับเอาละครับนี่ก็คือสถานการณ์ณเวลานี้ที่วันนี้ยังมีการเจรจาเรื่องของปักหมุดกันอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างที่พลเอกรังสีว่าไหมนะครับแต่วันนี้ขอบคุณมาก
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
แล้วกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ Top News เจ็ดสิบเจ็ดแห่งนี้วันนี้ผมและพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ